ต้นโกสนเข้าใหม่มาแล้วครับผม วันนี้ครับเราเลือกคัดสรรพิเศษครับสำหรับต้นโกสน 10 แถม 1 ครับเฉพาะใบใหญ่ๆครับผมนะใครที่ชอบต้นโกสนครับใบใหญ่ใบแปลกใบสวยครับวันนี้มีหลากหลายชนิดเลยเรามาดูกันครับว่ามีอะไรกันบ้างครับผม เรามาเริ่มกับใบใหญ่ๆใบตีต้นนี้เลยครับผมนะน้องมีชื่อว่าตีอิทธิพลครับผม นี่สูงด้วยนะประมาณ50เซนจากปากกระถางเลย ตีอิทธิพลครับ ดูขอบใบครับกำลังกัดสีเลยทีเดียวครับนะนี่สีฮะจะเป็นสีชมพูนะครับนี่สีชมพูทั้งใบเลยทีเดียวครับผมนะกำลังเข้าสีครับรับหน้าหนาวครับผมนะดูต้นต่อไปกันครับ ตามมาด้วยต้นนี้ครับผมนะเศรษฐีเมืองคอนครับผมเศรษฐีเมืองคอนเนี่ย ดูครับผมนะเขาจะเหลืองก่อนครับแต่ใบนี้ครับผมดูกระดูกครับผมนะเป็นสีแดงครับ สวยๆแบบนี้ครับเศรษฐีเมืองคอนครับผมใครรับก็เอาไปได้เลยครับ150 บาทจะส่งฟรีครับ10 แถม 1มีบริการเก็บปลายทางนะครับเศรษฐีเมืองคอนครับผม ต้นนี้ตีชฎาครับตีชฎาเนี่ยใบตีสีแดงครับผม สวยๆแบบนี้ตีชฎาครับในราคาเพียง150 บาทครับผมตีชฎาใบสวยมากครับผมสำหรับตีชฎานะครับ ต้นนี้มีนามว่าแสงอาทิตย์ครับ ดูดิครับโอ้โหสีนี่กำลังเข้าสีเลยทีเดียวรอรับหน้าหนาวครับผมนะแสงอาทิตย์นี่เป็นอะไรที่สวยมากครับ นี่ฮะแสงอาทิตย์ครับผม และใบใหญ่ๆแบบนี้ครับผมแหมยอดสวยมากเลยนะ ตีเทวีครับผมดูฮะ นี่ถ้าเข้าสีพี่น้องเอ้ยลายเส้นเขาสวยมากเลยนะฮะตีเทวีครับสวยๆแบบนี้เอากันไปได้เลยครับผมนะต้องเอากล้องออกมาไกลๆครับเพราะใบเขาใหญ่มาก ดูสีฮะนะดูลายเส้นเขาสิครับนะแดงแดงฮะแล้วใบเนี่ยจะกินแดงทั้งใบนะครับสวยเลยทีเดียวครับตีเทวีครับผม แล้วต้นนี้ครับผมนะปลาเงินครับ นี่ปลาเงินดูสีเขาดิครับนะแล้วยอดเดินดีแบบนี้ครับรากดีแน่นอนฮะฟอร์มสวยครับผมนะใครรับก็เอาไปได้เลยครับปลาเงินครับผมนะ สวยๆแบบนี้ครับ150 บาทเท่านั้นครับผม ต้นนี้ยูโรป้าครับยูโรป้านี่สวยมากนะ ใบกำลังเข้าสีครับนี่เขาจะขาวแบบนี้ก่อนเห็นไหมฮะแล้วจะมากัดสีเป็นสีชมพูครับผมนะยูโรป้าครับนี่เป็นไม้โตไวแล้วก็สวยมากนะยูโรป้า ไม้ใบยาวต้นนี้ชื่อว่าสายทานครับแหมนี่ ใบกว้างด้วยนะฮะ แล้วก็ยาวสวยนะครับสำหรับสายทานนะครับผมนะ ใครสนใจเลี้ยงก็เอาไปได้เลย10 แถม 1ครับผมสายทานฮะ ให้ไม้ใบกลมๆใหญ่ๆสักต้นครับผมนะสูงประมาณ 45-50 เซนกันเลยต้นนี้ครับ เพชรอำนาจครับผมนะสีสวยๆครับเพชรอำนาจ นี่สวยๆแบบนี้ใบใหญ่ๆแบบนี้ครับวันนี้บอกแล้วครับให้ใบใหญ่ๆกันทั้งนั้นเลยทีเดียวครับผมนะ ใครสนใจก็ 063-697-4664 นะครับ นี่สวยๆแบบนี้กันเลยทีเดียวต้นนี้เพชรอำนาจครับผมดูต้นต่อไปครับ ต้นนี้มีนามว่างามเจริญครับผมนะ นี่งามเจริญหายากแล้วครับผม นะขอบใบจะแดงแบบนี้ครับแล้วใบจะใหญ่นะฮะ นี่ใบเขานี่จะไม่เหมือนชาวบ้านนะครับใบเขาจะสวยๆแบบนี้ครับนะลายลักษณ์อักษร <laughs> ลายลักษณ์ ประจำตัวเขานี่จะไม่เหมือนชาวบ้านเลยทีเดียวครับเขาจะเป็นแบบนี้นะฮะนี่คือ งามเจริญครับผมนะเข้าสีจะเป็นสีแดงสวยๆแบบนี้ครับผม ต้นนี้อุดมสุขครับผมอุดมสุขนี่ก็เป็นไม้อีกต้นหนึ่งนะครับผมนะสามารถ ออกแดดได้ครับนะฝึกแดดได้สบายๆเลยอุดมสุขครับผม นี่สวยมากดูฟอร์มเขานะฮะ อุดมสุขครับ ต้นนี้มีนามว่าคุณธรรมครับผม นี่ใครที่สนใจใบใหญ่ๆวันนี้จัดให้แล้วนะครับผมนะคุณธรรมครับ สวยงามจริงๆครับสำหรับคุณธรรมนะฮะ ต้นนี้มหานิยมครับผมนะมหานิยม นี่ ใบเขาจะเรียวๆหน่อยแต่ใหญ่ครับเท่าฝ่ามือกันเลยทีเดียวครับผมนะแต่ละใบฮะ นี่ใครชอบก็เอาไปเลยครับมหานิยมครับผมนะ เงินเข้าบ้านเข้าเรือนดีไหมพี่น้องครับนะมหานิยมนี่ใครเห็นใครรักใครชอบครับ ให้กระถาง8สักกระถางหนึ่งครับต้นนี้มีนามว่าซาร่าครับผมนะเป็นไม้ใบตีครับ นี่ฮะสวยนะครับผมนะซาร่าครับ สวยๆแบบนี้เอาไปไว้หน้าบ้านหน้าเรือนได้เลยครับผมนะซาร่า ไม่มีจำนวนนะครับซาร่าหมดแล้วหมดเลยมีเพียงกระถางเดียวครับผม นี่ใครชอบสีเหลืองครับใครชอบสีเหลืองก็ต้องออกกวักทองคำไปครับผมนะ กวักทองคำนี่สวยมากเลยทีเดียวครับ ใบใหญ่ใบสวยครับผมนะกวักทองคำครับ ต้นนี้กุหลาบแดงครับผมนะ กุหลาบแดงนี่ใบจะสวยมากครับผมนะนี่ใบก็จะเป็นแบบนี้ สวยไหมครับกุหลาบแดงฮะ เตรียมพร้อมหน้าหนาวครับผมนะใครเอาไปนี่ยอดแบบนี้หน้าหนาวนี่จะสวยให้คุณแน่นอนครับผมนะ พอน้องกำลังงามเลยทีเดียวครับกุหลาบแดงครับผม ต้นนี้มีนามว่าสีประเสริฐครับ นี่ วันนี้ไม้โดนใจทั้งนั้นเลยครับ สีประเสริฐฮะ สวยๆแบบนี้ครับ เอากันไปได้เลยครับ สีประเสริฐ นี่ สวยงามเลยทีเดียวครับสำหรับสีประเสริฐครับผม แล้ววันนี้ครับพิเศษครับผมนะ ในกระถาง 6 นิ้วครับ ลายพาดกรครับผม เป็นไม้ที่สวยนะครับ ตอนนี้ยังไม่มีจำนวนมากนะครับผมนะ ใครซื้อไปเนี่ย ถือว่าได้ก่อนเลยทีเดียวดูลายเส้นเขาดีครับ สวยขนาดนี้ครับ ชื่อว่าลายพาดกรครับผม นี่ใครสนใจต้นไหนครับ แจ้งมาได้เลยครับผมนะ กับไม้สวยๆแบบนี้ครับ เรามีจำหน่ายให้ท่านนะครับผมนะ โทร 063 697 4664 ครับ วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับผม